หลับหนีจากเหรียญ <laughs> เอาเหรียญออกมากองมากองไว้ก็หลับหนีจากเหรียญ <laughs> ว่าสิรีวิวแบงก์รีวิวเหรียญ บัดนี้พอตาลายมันเว้าบ่ได้เสียงมันสิเป็นคือจั่งใส่คลิปงวดนั้น <laughs> เว้ารัว <laughs> ตาก็บ่เห็นหุ่งแต่ว่าเหรียญ อันห้าเหรียญสิบ <laughs> สิเว้าผิดเว้าถูก <laughs> อีแม่ย้านเขามาจับติดคุกอยู่ บอกให้ลูกเซาเฮ็ดเนี่ย เขาสิมาจับติดคุกเด้อย่าไปหาเฮ็ดเด้อ เขาเจ้าเว้าผิดเขาสิจับเอา <laughs> อีแม่ว่า <laughs> เที่ยเว้าผิดเขาสิจับเอา แม่ไปเปิดฟังอยู่นะ <laughs> ย้านเขาจับ <laughs> โอ๊ยผู้ใดบ่ไปเปิดให้เลาฟัง <laughs> เลาเฒ่าแล้ว เลาเปิดบ่เป็นนะอ๋อ หกเจ็ดสองหก ครับพี่พันธุ์พันธุ์ดีโอ้ อืม แอดไลน์ผม ครับ ได้ ใส่เพลงแบบเพื่อนเพื่อน เขาครับ ไลน์ผม ผู้ใดล่ะเนี่ย คือจั่งเขียนจั่งซี้มาเดี๋ยวเขียนเลขกันนะผู้ใดมาให้เลข <laughs> ผู้ใดมาให้เลข <laughs> แอดไลน์ผมครับพะนะ <laughs> ผู้ใดมาให้เลขให้เบอร์เนาะบัดนี้เนาะ เขียนไลน์ให้เลขให้เบอร์ <laughs> บ่อ่านจักเที่ยมาตอบคอมเมนต์จั่งค่อยรู้จักคันผู้ใดมาให้ LINE ข้อย น้าติดเทียนบ่มี LINE กับข้อยเดะน้าติดเทียนเจ้า มีตั้งแต่อันอื่นมีตั้งแต่อั่น YouTube นี่ล่ะโอ้มีตั้งแต่อั่นอิหยังเกาะก็บ่แม่นอัน อันมีแต่อิหยังเขาเอิ้น อัน Facebook เออมี Facebook แต่ว่าบ่มี LINE นำกันข้อยกับป้าบัวค่อยมี LINE นำกัน ป้าบัวลุงมิตร แล้วก็ผู้ใดแหน่มี LINE กับข้อยหลายคน เลขอิหยังเพิ่นให้มา ของผู้ใดน้อนี่เนาะ อัน แอป Channel Channel ของผู้ใดน้อนี่เนาะ จี อาร์ สาม เค เค ไลน์ผม ไล่ ศูนย์ แปด สอง หก อ้าวลืม <laughs> ว่าสิเขียนอันหกไปเขียนอัน <laughs> ปากว่าหกอยู่มือบัดไปเขียนอันอื่นโอ๊ยซวยละ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ปากปากว่าหกมือบัดไปเขียนอันอื่นโอ๊ยนายแรง ศูนย์ อืม ขอบคุณที่ให้เกียรติรับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปค่ะ ผู้ใดล่ะนี่ บ่รู้จักคือมาอั่น เอาเบอร์ให้ข้อย